สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพีท LA 4x4 ที่เดิมนะครับ วันนี้มีรถมานำเสนอครับ เป็นรถเบนซ์นะครับ GLE นะครับ 500e นั่นเอง เป็นรถตัวท็อปเลยนะ แพงที่สุดตอนออกป้ายแดงมาเลยนะครับผม เป็นรหัสตัว 500e นั่นเอง Plug-in Hybrid นะครับผม คันนี้ สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ประมาณ 30 กิโลนะครับ ชาร์จแบตก็ประมาณ 10 ชั่วโมงประมาณนี้ครับผม สามารถชาร์จกับไฟบ้านได้เลยนะครับ เป็นรถสีเทาภายในสีดำ ยางก็ปีใหม่แล้วครับ ปี 21 นะครับ สภาพดีมากๆ สำหรับเครื่องยนต์นะครับ ก็เป็น 6 สูบ 3,000 เบนซินนะครับ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็ 400 กว่าม้าเลยนะครับ รับรองว่าแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยไฟฟ้าอีกนะครับผม คันนี้นะครับ0ถึง100 ก็สามารถทำเวลาได้ไม่ถึง 6 วินาทีนะครับ 5 วิกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ที่สำคัญนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2017 ปีใหม่เลยนะครับ ออก 17.17 แท้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูภายในกันนะครับ เราจะพาทุกคนนะครับมาดูภายในกันต่อนะครับ คันนี้เริ่มแรกเลย คันนี้เลขไมล์นะครับ วิ่งมาเพียง 56,000 เท่านั้นนะ วิ่งน้อยมากๆนะครับผม เป็นรถศูนย์เบนซ์นะครับ ออกที่เบนซ์ธนบุรีมานั่นเองนะครับ กุญแจครบนะครับ book service ครบ ตัวแพงที่สุดนะครับ ออปชั่นครบนะครับ รถสวยไม่มีที่ติเลยนะครับ เรารับประกันอยู่แล้ว เรื่องชนหนักกับจมน้ำมานะครับ แถมคันนี้นะครับ ออปชั่นค่อนข้างเยอะเลย ที่วางแก้วก็มี ปรับอุ่นร้อนปรับเย็นได้นั่นเองนะครับ แอร์เป็นแยกเป็นแบบ 2 โซนนะครับ หลังคาซันรูฟ ลำโพง Harman Kardon นะครับผม แล้วก็ออปชันนี่ใส่เต็มทุกอย่างเลยนะครับ เบาะก็นั่งค่อนข้างสบายนะครับ กว้างใหญ่มากสำหรับใครที่หารถครอบครัวอยู่คันนี้นะครับ วิ่งน้อยมากๆ สภาพดีมากๆเลย เดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับไปดูด้านหลังกันดีกว่า ว่าคนนั่งด้านหลังนะครับจะสบายแค่ไหน ตัวผมเองนะครับสูงประมาณ 173 นะครับ นั่งสบายเลย ผมบอกเลยว่าขาเหลือเยอะมากๆ หลังจากนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับไปลอง feeling การขับคันนี้นะครับ บนถนนจริงว่า feeling จะเป็นยังไงนั่นเองนะครับ สำหรับ feeling การขับขี่คันนี้นะครับ ผมว่าผู้หญิงขับยังขับได้เลยนะ ไม่รู้สึกว่ารถมันคันใหญ่จนเกินไปนะครับขับสบายๆเลย อัตราเร่งนี่ต้องไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ขับสนุกมากนะครับ ส่วนสรุปนะครับผมรถคันนี้เราเปิดราคานะครับอยู่ที่ 2,180,000 นั่นเอง เราให้ warranty ฟรีๆไปเลยครับอีก 2 ปีสบายใจกันไปยาวๆนะครับผม สภาพก็เรารับประกันเลขไมล์แท้นะครับ ตัวถังไม่มีโดนแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ดูรถได้ทุกวันนะครับ ติดต่อเบอร์ผมได้ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ